สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอได้มาทำเป็น random อีกเช่นเคย เป็นพลังงานโดยรวมไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเนาะเป็นการดูดวงแบบทั่ว ๆ ไปนะคะเอ่อวันนี้มีหัวข้อคลิปนะ พี่หมอได้ทำในหัวข้อคลิปเนาะคุณไม่ใช่เพื่อนเล่นของใครอ่าคุณไม่ใช่เพื่อนเล่นของใครนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันเกิดกันก่อนเลยเนาะสามใบแรกนะจ๊ะคือตัวตนของคุณพลังงานของคุณโอ้ยหนึ่งถ้วยอะไพ่ Eight of Cups ขึ้นมา คุณเป็นคนที่เอ่อจิตใจดีเออเป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตา แล้วก็เป็นคนที่ชอบยื่นความรักความสุขให้กับคนรอบข้าง คุณไม่ชอบแข่งขันเวลาเอ่อการทำงานคุณก็ไม่ชอบแข่งขัน คุณไม่ชอบแข่งขันอะไรกับใคร คุณไม่ชอบความวุ่นวาย คุณชอบอะไรที่สบายๆหลวมๆ แล้วก็ทำอะไรตามใจตัวเองอะ คุณมองความสุขเป็นที่ตั้งอะ เออ คุณมักมองความสุขเป็นที่ตั้ง คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่เอ่อมีน้ำใจมากๆ คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาเนาะหนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ยชอบยื่นความสุขเอ่อให้กับคนอื่น มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งสวยงาม คุณมองโลกเอ่อมองในโลกเนี้ย คุณเป็นคนที่ชอบมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ มองความสุข เออ เอาความสุขเป็นที่ตั้ง คุณเนี่ยถ้าอันไหนที่ไม่สุขหรือคุณไม่ชอบ หรือบังคับใจตัวเองมากๆ หรือมีคนอื่นที่มาบังคับคุณมากๆ คุณไม่ชอบเลย คุณไม่ชอบแข่งขันกับใคร แล้วก็ชอบตามใจตัวเอง ชอบอิสระ เออ นี่คือตัวตนของคุณ ทำงานก็อยากทำงาน เอ่อ ไม่อยากทำงานลูกเป็นลูกน้องของใคร อยากมีธุรกิจของตัวเอง อยากเปิดร้านอาหาร อยากเปิด อ่า ร้านชากาแฟ ร้านน้ำก็ได้ หรืออะไรก็ได้ เออ นะคะนะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอุปโภคบริโภคได้ อาหารขนมนมเนยการกินอะไรก็ได้เนาะ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นไพ่แห่งการบริการ คุณบริการ take care คนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่เอ่อมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งสวยงาม เออ นะคะเนาะ <coughs> คุณมักจะมีเพื่อนเยอะ คุณเป็นคนที่ไม่หวงทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ชอบแจกชอบให้ชอบจ่าย เออ อะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่มีน้ำใจอะ อุ๊ย The Empress อุ๊ย คุณเป็นคนที่ พี่หมอต้องบอกว่าพลังงานของคนที่มีเพียบพร้อมทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ชอบ เอ่อ ธรรมชาติ พี่หมอต้อง ต้องบอกเลยว่าคุณน่าจะชอบธรรมชาติ หรือไม่งั้นคุณก็จะเป็นคนที่ ลักษณะของคุณอาจจะเป็นคนใจดี เป็นที่พึ่งของหลาย ๆ คนน่ะ เป็นผู้หญิงใจดี เป็นผู้ชายใจดี เป็นคนที่มีน้ำใจ แล้วก็เป็นคนที่ชอบป่าเขาลำเนาไพร เป็นคนที่ชอบ เอ่อ อยู่กับธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์มาก ๆ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่กินเก่ง หรือว่าเป็นคนที่มีน้ำใจแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่เพียบพร้อมจักรพรรดินี เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์น่ะ เออ คุณเป็นคนที่มีความสุขมาก ๆ เลยตอนเนี้ย พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่เป็นจักรพรรดิ พลังงานของคนที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ พลังงานของคนที่เป็นคุณหญิงคุณนาย ดวงของคุณน่ะ ถ้าคุณไม่ใช่คุณหญิงคุณนาย หรือคุณยังไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย คุณน่ะมีราศี เออ พี่หมอต้องบอกว่าคุณน่ะมีราศี มีราศีจับ มัน มันเป็นอะไรที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดแล้ว อาจจะไม่ได้มีเงินทอง อาจจะไม่ได้มีอำนาจวาสนามากมายก่ายกอง แต่เวลาที่คุณไปไหนมาไหน คุณมีราศีเหมือนเป็นคุณนาย คุณชาย คุณท่าน อะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่ดูดีมีราศี เออ คนอื่นมักจะว่าคุณเป็นคนที่มีเงิน เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่สง่างาม ผิวสวย ผิวพรรณดี เป็นคนที่จิตใจมีเมตตา แล้วก็ชอบช่วยเหลือแบ่งปัน เออ อันนี้คือตัวตนของคุณเลยเนาะนะคะ เป็นพี่สาวที่ดี เป็นแม่ที่ดี เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นญาติอะไรที่ดี เป็นเจ้านาย เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยคุณเนี่ย สองดาบ <clears throat> สองดาบขึ้นมานะคะ สองดาบขึ้นมา คุณก็เป็นคนที่มีอะไรที่เป็นโลกส่วนตัวของตัวเองเหมือนกันนะ ปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันเนาะ ถึงคุณจะยื่นความสุขให้กับคนอื่นก็จริง แต่เวลาที่คุณมีคาแรคเตอร์ของตัวเอง ก็คือเวลาที่คุณ เอ่อ อยู่ในช่วงเวลาของตัวเอง คุณก็ปิดกั้นเหมือนกันนะ มันมีสองวรรคอะ มีสอง มีสองอย่าง เวลาที่คุณแบ่งปัน คุณแบ่งปันสุดๆ แล้วคุณก็เป็นผู้ให้สุดๆ ใจดีสุดๆ เป็นคนที่ช่วยเหลือสุดๆ แล้วคุณก็มีความอุดมสมบูรณ์ แต่เวลาที่คุณ เอ่อ แต่เวลาที่คุณเจอเรื่องที่มันทำให้คุณไม่พอใจ หรือทำให้คุณมันไม่สบายใจ หรือมีอุปสรรคอะไรที่เข้ามาทำให้คุณ อ่า ต้องคิดหนัก หรือต้องแก้ไขบ่อยๆ คุณก็เป็นคนที่เครียดได้เหมือนกัน แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่เปิดรับกับคน คน คนแบบนี้เหมือนกัน หรือ อ่า อะไรที่ทำให้คุณทุกข์ใจ กังวลใจ หรือมีอุปสรรคอะ คุณก็มักจะไม่ค่อยช่วยเหลือแล้ว อาจจะเป็นอะไรที่เป็นบทเรียนของคุณน่ะ เจ็บแล้วเจ็บอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก อะไรประมาณเนี้ย มันทำให้ตัวของคุณทุกข์เองเนี่ย ช่วยคนอื่นแล้วทุกข์เอง อย่างงี้ก็ได้นะ เพราะเป็นสองดาบขึ้นมาผ้าปิดตา คือคุณไม่เปิดรับเขาแล้ว ไม่เปิดรับ เหมือนกับว่า เอ่อ คุณเป็นคนที่ง่ายๆ ยังไงก็ได้ เออ ความสุข เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ เป็นคนที่จิตใจดี พูดจาดี ไพเราะ อะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งสวยงามหมดเลย คนส่วนมากก็ไม่ค่อยเกรงใจ เอ่อ เพราะความดีของคุณ ความช่วยเหลือเยอะเกินไป การยื่นมือช่วยเหลือเยอะเกินไป คน คนบาง บางคนก็ไม่เกรงใจนะ ไม่เกรงใจคุณ คุณก็เลยงัดไม้ตายออกมาว่า คุณไม่ใช่เพื่อนเล่นของใคร เวลาที่คุณช่วย หรือเวลาที่คุณช่วยเต็มที่แล้วคุณก็ช่วย แต่สิ่งที่ได้รับตอบมาคือมันไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนั้น คุณรู้สึกไม่สบายใจ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วกับคนคนนี้ มันไม่ใช่แล้วกับพลังงานเหล่านี้ อะไรประมาณเนี้ย คุณก็เลยเข็ดแล้วจำ คุณก็เลยมี เอ่อ <clears throat> การปิดลับ ปิดกั้นกับพลังงานพวกเนี้ย เหมือนกับคุณรู้แล้วว่าพลังงานพวกเนี้ยทำให้คุณทุกข์อะ คุณจะปิดกั้นทันที เหมือนกับคุณไม่เล่นด้วยแล้วนะ ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของใคร ฉันเป็นคนที่ช่วยเหลือ แล้วก็เป็นคนที่ให้มาตลอด แต่ไม่เห็นคุณค่า เธอก็อย่าหวังเลย อะไรประมาณเนี้ย มัน มันเป็นอะไรที่ให้แล้วไม่รู้จักพอ ให้แล้วไม่ ไม่ ไม่มีผลดีกับคุณ คุณก็ไม่เปิดรับแล้วกับพลังงานคนคนนี้ พลังงานเหล่านี้ เออ นี่คือตัวตนของคุณนะ สองดาบ ความวิตกกังวลใจช่วยไปแล้วทุกข์ใจตัวเอง อะไรประมาณนี้มันเป็นได้เนาะ เห็นไหม คน คุณสามารถที่เดินหันหลังและตัดจบได้เลยกับคนพลังงานพวกเนี้ย เพราะคุณจะ อ่า คุณอาจจะบ่งบอกออกมาเลยว่า ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของใคร ควรเคารพฉันบ้าง อะไรประมาณเนี้ย มัน มันมีนะ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่ให้เยอะเกินไปก็ไม่ดี เออ ให้เยอะเกินไปก็ไม่ดี ไม่มีความเกรงใจ หรือไม่มีความเกรงกลัว หรือไม่มีการให้เกียรติเนี่ย เพราะคุณก็ยืนหยัดเลยว่า คุณก็ดึงอำนาจของคุณกลับคืนมาเหมือนกันว่า ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของใคร เออ ฉันพร้อมที่จะถอยทัพกลับ ฉันพร้อมที่จะไม่อะไรกับคนคนนี้แล้ว ไม่เปิดรับหันหลังดีกว่า ไม่เอาแล้ว อะไรประมาณเนี้ย คุณจะไม่ยุ่งด้วยเลยพลังงานพวกเนี้ย เห็นไหม ช่วยเยอะ เนี่ยเห็นไหม คุณน่ะเป็นคนที่ตัดได้นะ ตัดแล้วคุณมีความสุข คุณไม่คิดเยอะ แต่คุณขอได้ออกจากพลังงานพวกนี้ <clears throat> คุณจะช่วยเฉพาะคนที่ อ่า เคารพคุณให้เกียรติคุณเท่านั้น แต่คนที่มาเล่นกับคุณเหมือน เหมือน เหมือนเป็นเพื่อน เหมือน เหมือนเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคารพคุณน่ะ คุณจะไม่เปิดรับเลย ตัวคุณมีศักดิ์ศรีนะ ถึงคุณจะไม่มี เอ่อ เงินทองเยอะแยะมากมาย หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวคุณเองอะเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน เป็นคนที่ เอ่อ มีราศี มี มีคนรักคุณมากมายด้วยความดีของคุณน่ะ แต่ก็ยังมีพลังงานที่มันไม่ดีอะ คอยเข้ามาแทะมาแกะ มาเกาะแกะ มา เอ่อ ล้อเลียนคุณหรืออะไรคุณได้นะ พลังงานพวกเนี้ย พี่หมอรู้สึกว่าคุณปิดกั้นแล้วนะ คุณไม่เปิดรับแล้วนะ กับพลังงานคนพวกเนี้ย คุณรู้ คุณเป็นคนฉลาด เออ คุณช่วยมาเยอะ แต่ไม่เห็นค่า หรือไม่ให้เกียรติคุณเลย คุณก็ไม่เอาแล้ว เพราะคุณไม่ใช่เพื่อนเล่นของใคร คุณเดินถอยหลังและตัดจบเลยจ้ะ คุณไม่เอา เพราะคุณคิดว่าคนรักคุณมีอีกเยอะ อืม ทำไมต้องไปเสียเวลากับสิ่งที่ อ่า ไม่ทำให้จิตใจของคุณมันดีขึ้นมา คุณไม่เอา เออ เนี่ยเห็นไหม The Judgment คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆ เป็นใคร หน้าไหนมาทำให้คุณเสียใจ หรือมาทำให้ อ่า คุณเสื่อมเสีย หรือมาล้อเล่นกับ เอ่อ มาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณพร้อมที่จะตัดจบเลยจ้ะ คุณไม่เอาไว้จ้ะ เห็นไหม The Judgment คุณต้องการความยุติธรรม แล้วก็ อ่า เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว เออ คุณฉลาดนะ พี่หมอบอกว่าฉลาดสิ คุณน่ะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีก็จริง แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะ เอ่อ ไม่รู้ทุกเรื่อง มันเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่รู้ทุกเรื่อง แล้วก็เป็นคนที่แบ่งปันทุกอย่าง เป็นคนที่ช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผลที่ได้กลับมามันไม่ใช่ คุณก็พร้อมที่จะตัด เพราะคุณเป็นคนฉลาด คุณละเอียด คุณรอบคอบ คุณรู้ว่าพลังงานไหนมาแบบไหน เออ The Empress จักรพรรดินี เป็นผู้หญิงที่ใจดีที่สุด เป็นผู้ชายที่ใจดีที่สุดกับหนึ่งถ้วย คุณเป็นคนที่ใจดี แต่ก็มีบางพลังงานที่เข้ามาเบียดเบียน แต่คุณก็พร้อมตัดจ้ะ คุณไม่ใช่เพื่อนเล่นของใคร คุณประกาศชัดแจ้งแล้วว่า ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกเธอนะ คุณพร้อมที่จะถอยหลังออกมา คนพวกนั้นก็รู้นะว่าคุณไม่เอาแล้ว ไม่เล่นด้วย เขาก็ไม่กล้ากับคุณแล้วนะ คุณ คุณ เอ่อ วางตัวแบบให้เขาเกรงกลัวอะ เออ วางตัวแบบให้เขาเกรงกลัว ไม่ ไม่อยากให้เขามา อ่า ล้อเลียนคุณ หรือมาทำให้คุณเสื่อมเสีย หรือให้คุณไม่สบายจิตใจ คุณพยายามทำตัววางอำนาจและวางตัวไม่ให้เขามา อา มาล้อเลียนคุณได้อีก พยายามจะวางตัวว่า ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกเธอนะ อะไรประมาณเนี้ย คุณจะไม่คุยด้วยเลย คุณจะหันหลังแล้วคุณจะไม่คุยกับพลังงานพวกนี้เลย เออ เนี่ยมันเป็น มันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณได้ประกาศตัวแล้วอะ อืม เห็นไหม สามไม้เท้า สามไม้เท้าคือคนที่มองการไกล เออ คุณเป็นคนที่ อาจจะ <clears throat> เสียไปไม่ ไม่เป็นไร ขอให้สิ่งที่ดีกลับคืนมา อะไรประมาณนี้ คุณไม่เสียดายกับคนเหล่านี้ พลังงานเหล่านี้ พลังงานที่ไม่ให้เกียรติคุณ พลังงานที่ไม่เกรงใจคุณ อะไรประมาณเนี้ย คุณ คุณตัดจบได้เลย เอ่อ เพื่อจะได้เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา และสิ่งที่ดีกว่าเข้ามานั่นเองเนาะ เนี่ยคือ เอ่อ คือคุณเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่รู้จักให้ รู้จักพอ หรือถ้าใครไม่ดีคุณก็รู้จักที่จะถอยหลังออกห่าง ไม่ ไม่อะไรกับคนพวกนี้แล้ว เออ คุณพร้อมจะตัด คุณพร้อมจะจบ คุณพร้อมที่จะไม่คุยไม่เคลียร์ เออ ตีตัวออกห่างประกาศให้ชัดแจ้งไปเลยว่า ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกเธอนะ เออ อย่าพยายามมาตีสนิท อย่าทำ อย่าพยายามมา อ่า ทำให้ฉันแบบทุกข์ใจวิตกกังวลใจหรือมาล้อเลียนอะไรฉัน อะไรประมาณเนี้ย เออ นี่คือคุณได้ประกาศ กับตัวเอง แล้วก็ มันคล้ายๆกับมีพลังงาน พลังงานในตัวของคุณน่ะมันได้ เอ่อ กระจ่างแจ้งกระจ่างชัดมาให้พวกเขาได้รู้ว่าถึงคุณไม่พูดออกมา แต่คุณก็วางอำนาจอะ มันเหมือนกับอะไรที่มันรับรู้ถึงกันได้ เหมือนคุณ เหมือนคุณวางอำนาจ เอ่อ อำนาจของคุณได้บ่งบอกกับคนพวกเนี้ยว่าคุณไม่เล่นด้วยนะ เออ คุณไม่เล่นด้วยนะ ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกเธอนะ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนกับ พลังงานของคุณตรงนั้นน่ะมันได้ฟ้องออกมา แล้วคนพวกเนี้ยได้รับรู้ได้รับเห็น และเขาก็กลัว เขาได้ถอยนะ แต่คุณก็ถอยเหมือนกัน คุณก็ไม่เอา คนพวกนี้ก็ไม่กล้ากับคุณเหมือนกันนะ เล่นผิดที่ผิดทาง เออ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบ เห็นไหม เอ่อ คุณเป็นคนที่ ชอบเดินหน้าไม่ถอยหลัง เป็นคนที่ชอบแบบเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ เป็นคนที่รอบคอบ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดเรียนรู้ แต่ไม่ชอบแข่งขัน เป็นคนที่ชอบอยู่ใน เอ่อ ธรรมชาติ อยู่ในโซนของตัวเองที่มันร่มรื่น ไม่ชอบวุ่นวาย ไม่ชอบ เอ่อ ความวุ่นวายกับใครทั้งนั้น ไม่ชอบแข่งขัน ไม่ชอบชิงดีชิงเด่นกับใคร ชอบเป็นเจ้านายตัวเอง ชอบอยู่ทำธุรกิจของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมาเล่นไม่ดีกับคุณ ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบคุณ ไม่ชอบให้ใครมา อ่า ทำให้คุณเสื่อมเสียหรือไม่ให้เกียรติคุณ คุณจะไม่เล่นด้วยเลย คุณจะ วางตัววางอำนาจเลย เออ อะไรประมาณเนี้ยนะ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่ใจดีมีเมตตา แต่ไม่ได้ทุกคนนะ ต้องบอกว่าไม่ได้ทุกคนนะ คุณไม่ได้ใจดีกับทุกคนนะ เออ คุณไม่ได้ใจดีกับทุกคน เพราะคุณไม่ใช่เพื่อนเล่นของคนเหล่านั้น คนเหล่านั้นไม่เห็นค่าในตัวตนของคุณ คุณก็ไม่เห็นค่ากับพวกเขา คุณก็พร้อมที่จะถอยหลังแล้วก็ ไปเลยจ้ะ ฉันไม่ต้อนรับ อะไรประมาณเนี้ย เออ อันนี้คือ คือตัวตนของคุณน่ะ เออ มันได้ประกาศ มันได้มีอำนาจออกมาแล้วอะว่า อ่า คุณจะไม่เล่นกับ อ่า คนพวกนี้ พลังงานพวกเนี้ย ถอยทัพกลับไปเลยจ้ะ ฉันไม่ต้อนรับ เนี่ย มันเป็นอะไรที่เด็ดเดี่ยว มันเป็นอะไรที่เด็ดขาด ถึงเวลาที่คุณใจดี คุณก็จะใจดีกับคนที่ควรจะใจดี แต่ถ้าคนไหนไม่เห็นค่าในตัวคุณ ก็ไปเลยจ้ะ ตัดจบ อา อะไรประมาณเนี้ย ไม่เสียดายจ้ะ อา ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายเลยจ้ะ เห็นไหม อู้ พลังงานมาแล้ว เห็นไหม เด็กถือดาบ คุณเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ คุณเป็นคนที่ ใจดีจริง ๆ นั่นแหละ แต่ก็ใจดำกับใครบางคนนะ เออ เด็กถือดาบขึ้นมาก็ใจดำกับใครบางคนนะที่ทำไม่ดีกับคุณ เออ เป็นเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง เป็นคนที่ไม่ฟังใครเหมือนกันนะ ตัวคุณนะ ถ้ามาเล่นผิดที่ผิดเวลา มาไม่เข้าที่เข้าทางกับคุณแล้วก็ คุณก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ ฟาดฟันกลับไปเหมือนกัน เห็นไหม หน้าแดงเปล่งเลย เนี่ยคือจิตใจของคุณด้วยนะ อย่าล้อเล่นกับคุณนะ นะคะเนาะ คุณไม่ใช่เพื่อนเล่นของใครต่อใคร คุณไม่ใช่เพื่อนเล่นของใครง่าย ๆ คุณเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี เป็นคนที่รักในศักดิ์ศรี เป็นคนที่ให้ช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะ อ่า คนเหล่านั้นดี แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะช่วยหรือให้กับคนเหล่านั้น แล้วคนเหล่านั้นไม่ดี คุณก็ไม่เอา เออ คุณก็ปิดรับเลยจ้ะ ทางใครทางมัน อะไรประมาณเนี้ย ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกเธอนะ เออ อันนี้คือพลังงานของ อ่า ของคุณ ถ้าใครที่มีพลังงานตรงแบบนี้ก็สามารถ อ่า กดรับพลังงานที่ดีเอาไว้ได้เลย แต่ถ้าใครไม่ตรงก็สามารถเลื่อนคลิปปิดคลิปได้เลยจ้ะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ